ถ้าคุณอยู่บ้านในช่วงนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะหารายได้เสริม หรือต้องการที่จะมีเงินลงทุนเพิ่มนะครับมีเงินเพิ่มในชีวิตของคุณนะครับแล้วก็หรือบางคนนะครับก็ออกจากงานมามีเงินเก็บนะครับแล้วก็อยากจะลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นนะครับหรือการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็วันนี้ผมมี 7 ข้อนะครับที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจที่จะลงทุนหุ้นหรือคริปโตดีหรือไม่นะครับก่อนที่ไปฟังกัน ผมกวนฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับในแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆพูดภาษาง่ายๆแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนให้กับทุกคนฟังในเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับเปรียบเทียบในภาษาที่เข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ง่ายและใกล้ตัวขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้คุณอยู่บ้านแล้วก็มีคำถามบางทีบางคนเนี่ยก็ได้ยินดูใน Facebook ดูใน YouTube นะครับหรือได้ยินจากเพื่อนมาลงทุนหุ้นลงทุนเหรียญคริปโตได้ดอกเบี้ยได้กำไรได้ เงินปันผลเอ๊ะเขาทำกันยังไงเราก็อยากได้บ้างเราก็อยากทำบ้าง เราจะต้องเริ่มตรงไหนนะครับเราจะต้องรู้อะไรก่อน นะครับผมมี7 step นะครับที่คุณควรจะต้องรู้ step แรกนะครับข้อแรกคุณจะต้องรู้ก่อนว่าการลงทุนในหุ้นหรือการซื้อหุ้นหรือการเล่นหุ้นมันคืออะไรจุดประสงค์หลักมันคือการที่เราต้องการไป ลงทุนเอาเงินไป เป็นเจ้าของกิจการในกิจการหนึ่งนั่นหมายความว่าตัวเนื้อแท้ของราคาตัวเนื้อแท้ของคุณ มูลค่าของหุ้นมันก็คือคุณค่าของตัวธุรกิจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดจากตรงนี้ นะครับ ทำให้คุณจะรู้ว่าหุ้นตัวที่คุณไปซื้อคืออะไรถ้าเป็นหุ้นรถไฟฟ้าอ๋อเขาส่งมอบคุณค่าการให้บริการเดินทางรถไฟฟ้าถ้าเป็นทางด่วนอ๋อเขาเตรียม facility ทางด่วนให้กับคนทั่วไปในการขึ้นเขาทำอาหารนะครับร้านอาหารอ่ะเขาเตรียมคุณค่าความอร่อยซึ่งมันจะส่งผลให้คุณสามารถเห็นมิติของธุรกิจที่คุณไปลงทุนได้ นะครับข้อแรกก็คือว่าจะต้อง รู้ก่อนว่าจุดประสงค์และการลงทุนในหุ้นมันคืออะไรอันที่2นะครับเราได้กำไรยังไงนะครับการได้กำไรจากการลงทุนในหุ้นมี2แบบนะครับแบบแรกง่ายๆเลยก็คือส่วนต่างของราคาซื้อในราคาหุ้นที่ถูกไปขายในราคาที่แพง ช่องทางที่2ก็คือเงินปันผลประจำปีเวลาที่บริษัทเขาได้กำไรนะครับเขาก็จะนำเงินส่วนหนึ่งมาปันผลซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าบริษัทนั้นจะประกาศปันผลออกมาหรือเปล่านะครับข้อที่3นะครับถ้าอยากจะลงทุนหุ้นต้องทำยังไงถ้าจะซื้อหุ้นนะครับก็แน่นอนก็ต้องซื้อผ่านติดต่อผ่านโบรกเกอร์นะครับหรือติดต่อบริษัทหลักทรัพย์นะครับที่ก็จะมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับหลายบริษัทคุณไม่สามารถเดินเข้าไปในตลาดหุ้นแล้วไปซื้อหุ้นตรงๆได้คุณจะต้องผ่านบริษัทพวกนี้นะครับซึ่งบริษัทนี้เขาก็จะมี marketing ในการที่จะมาดูแลคุณนั่นเองนะครับไปให้คำแนะนำในการใช้โปรแกรมคำแนะนำเกี่ยวกับหุ้นนะครับถ้าเกิดมีหุ้นเข้าใหม่หรือหุ้นตัวไหนที่กระแสมาแรงก็จะมีคำแนะนำส่งมาปัจจุบันก็จะชอบส่งในทาง LINE นะครับว่าตอนนี้บริษัทนี้ทำแบบนี้หุ้นตัวนี้มีโปรเจกต์แบบนั้นแบบนี้นะครับเขาก็จะให้ข้อมูลคุณนั่นเอง อันที่4แล้ว marketing พวกนี้แล้วโบรกเกอร์พวกนี้เขาได้อะไรจากเราเพื่อเราจะได้ ทุกอย่างในโลกมันก็ต้องมีแลกเปลี่ยน คุณจะได้ไม่ติดคาใจว่าเขาดีทำไมเขามาซื้อขายให้เราไม่ใช่นะครับ ก็คือช่องทางการได้ ของเขาก็คือจะเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อ จะอยู่ที่ประมาณ 0.08 ถึงประมาณ 0.25% แล้วแต่การซื้อของคุณ ถ้าเกิด 0.25 คุณซื้อหุ้น 10 บาทนะครับ คุณจะต้องจ่าย 10 บาท 25 ตังค์ นะครับ ก็คือ เป็นส่วนต่างของเขานะครับ ไม่ใช่ 10 บาท 25 ตังค์ เป็น 10 บาท 10.025 นะครับ บาทที่คุณจะต้องจ่ายไปก็คือจะมีเขาจะได้ค่าส่วนต่างในการดำเนินการ ในการจ้าง marketing ในการเตรียมระบบที่มาซื้อขายให้กับคุณนั่นเองนะครับ ข้อที่5นะครับ แล้วการซื้อขาย หุ้นมีขั้นต่ำไหมนะครับ บางที่ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคำแนะนำผมก็ควรจะมีเงินขั้นต่ำไว้มาสัก 5,000 บาทนะครับในการที่จะลงทุนหุ้นเพราะหุ้นบางตัวเขาบอกว่ามันจะต้องมีขั้นต่ำในการซื้อนั่นเองนะครับ แต่ว่าเงินก็เตรียมไว้หลักๆก็ประมาณ 5,000 บาท เงินเก็บนะครับคุณต้องเป็นเงินเก็บเท่านั้นนะครับ ข้อที่6นะครับ ถ้าเกิดหุ้นเนี่ยราคาการเคลื่อนไหวของมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไร นะครับ ก็จะไปสอดคล้องข้อหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจราคาการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะครับ มันคืออะไรก็คือเกิดจาก demand และ supply ถ้าธุรกิจนั้นดีหุ้นนั้นก็จะดีด้วย ถ้าหุ้นนั้นดี หมายความว่าคนต้องการเยอะราคาก็จะสูง ถ้า ธุรกิจเขาเริ่มไม่ดีแล้วราคาคนก็ไม่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจเขาราคาหุ้นก็ตกลงมาเพราะว่าคนเทขายเยอะนั่นเอง เราต้องเข้าใจที่มาเคลื่อนไหวของราคาด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายถ้าสมมุติว่าฟังมาแล้ว 6 ข้ออยากจะลงทุนนะครับ จะต้องทำยังไง หรืออาจจะไม่มีความกล้านะครับ ก็คุณสามารถที่จะทดลอง ลงทุนในหุ้นก่อนได้นะครับ โดยผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Click to Win นะครับ ที่อยู่ใน โปรแกรมของทางตลาดหลักทรัพย์เองครับ เป็น Streaming Pro นะครับ เป็น Click to Win ที่คุณเข้าไปลอง search ใน Google ก็ได้นะครับว่า Click to Win นะครับ ก็เขาจะเป็นพอร์ตจำลองให้คุณ จะมีเงินให้คุณประมาณสัก 5 ล้านบาทในการบริหารจัดการ คุณก็อาจจะไปดูหาข้อมูลหาความรู้ต่างๆนะครับ ใน YouTube ก็ได้นะครับ ในหน้า Facebook ในหน้าของเว็บไซต์ทั่วไปในการลงทุนว่าคุณต้องเริ่มยังไงวิธีการซื้อขายยังไงมันจะเป็นแบบจำลองที่ ใช้ข้อมูลจริงเลยนะครับ เพื่อเป็นการดูว่าคุณได้เข้าใจในการซื้อขายจริงๆ คุณได้เข้าใจตัวหุ้นนั้นจริงๆ นะครับ นี่ก็ 7 ข้อนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะลงทุนในหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับ แต่คริปโตนี่จะไม่มีให้ทดลอง เล่นใน Click to Win เหมือนกับทางหุ้น แต่วิธีการที่ผมทดลองตอนที่ผมก่อนจะเริ่มเล่นเหรียญคริปโตนะครับลงทุนเหรียญผมก็ใช้วิธีจดแบบบ้านๆเลยครับ เช่นวันนี้ผมมองว่าผมวิเคราะห์มาแล้วเหรียญตัวนี้ราคาเท่านี้ผมจะซื้อ ผมก็ มโนภาพว่าผมซื้อแล้ว ผมก็จดไว้ว่าเช่น ผมซื้อเหรียญตัวนี้ 1,000 เหรียญในราคา 1-2 ดอลลาร์สมมุตินะครับ พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งผมมาดู ปรากฏว่าผมประเมินว่ามันควรจะต้องขึ้น ถ้ามันขึ้น ผมก็จะมาจดสถิติไว้ว่า อ๋อ การที่เราเลือกเนี่ยแสดงว่าเราเข้าใจถูก เราอ่าน white paper เข้าใจ แล้วราคามันขึ้นตามที่ เราจำลองแบบไว้ ผ่านไปเดือนหนึ่งเราได้กำไรจริง อันนี้เราก็ค่อยลงไปซื้อจริง นั่นหมายความว่าเป็นการทดสอบตัวเองว่าเรามีความรู้จริงหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คุณไม่สามารถไปบอกความรู้สึกเวลาโดนไฟดูดให้ใครฟังได้ ยกเว้นเขาจะเจอไฟดูดเอง คุณไม่สามารถไปบอกว่ามันจะกระตุกแบบนี้มันจะร้อน มันจะชัก มันจะเจ็บ ไม่มีทางรู้ จนกว่าเขาจะได้โดนไฟดูดเอง เพราะฉะนั้น การลงทุนเองมีสร้างประสบการณ์เอง มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะเริ่มจากการลงทุนที่ไม่เยอะมากนัก แล้วก็พยายามดูในหุ้นหรือในเหรียญที่มันเป็นตัวใหญ่ ๆ ที่มันค่อนข้างปลอดภัยซะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ ที่สำคัญต้องรู้นะครับ ถ้าไม่รู้คุณจะกลายเป็นนักพนันขึ้นมาทันที คุณไม่ใช่เป็นนักลงทุนแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครชอบก็แชร์คลิปดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจในโลกการเงินในโลกตลาดทุนได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมพยายามมาพูดในภาษาที่มันง่ายๆให้ฟังแบบเป็นเพื่อนแบบพี่เป็นน้องกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมนิษณาต กลิ่นทองคำสวัสดีครับ